มูลค่าการค้าทั้งหมดแสนกว่าล้าน นะครับแล้วก็ เฉพาะเดือนมกราคมกุมภา เนี่ย 27,000 28,000 นะครับ มูลค่าการค้าทางด้านเกี่ยวกับ ชายแดนนะนี่ระหว่างประเทศนะครับนี่ชายแดนอย่างเดียวนะครับชายแดนอย่างเดียว 130,000 กว่าล้าน เนี่ยเฉพาะไทยกับลาวนะฮะ แล้วการค้าชายแดนของไทยที่ติดต่อประเทศเพื่อนบ้านท่านทราบไหมครับ ปีที่แล้วกี่ล้าน มากกว่าล้านล้านบาทแล้วการค้าชายแดน มากกว่าล้านล้านบาทแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ การค้าชายแดนกำลังเป็นพระเอกพอๆการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวทำให้เศรษฐกิจของไทยดีขึ้นขณะนี้และการค้าชายแดนก็เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะนี้นะครับเรามาดูกันต่อนะครับ ด่านศุลกากรหนองคาย ตัวเลขนะฮะ56 55 57 58ด่านศุลกากรหนองคายนะครับปี57เนี่ย58,000 ล้าน นะครับ ด่านศุลกากรมุกดาหารนะครับ 16,000 ล้าน พูดง่ายคือในด่านทั้งหมดนี้นะครับ ด่านหนองคายปี57 58,000 ล้าน สูงกว่าหลายๆด่านในประเทศไทย แล้วหนองคายก็เชื่อมมาถึงขอนแก่นถูกไหมครับ มุกดาหาร การนำเข้าที่นี่การส่งออกนะครับนะการส่งออก การนำเข้านะครับด่านมุกดาหารนะครับ ก็ 20,000 กว่าล้าน ก็แสดงว่าประเทศไทยมีการนำเข้าจาก ลาวผ่านมุกดาหารเยอะ นะผ่านหนองคาย น้อย แต่ว่าเราส่งออกมากกว่านำเข้านะครับ เรามาดูสินค้าที่ส่งออกนะครับ น้ำมันดีเซลครับรถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบเป็นพันเหล็กเหล็กก้าน้ำมันเบนซินไก่ ทำไมไก่ส่งออกจากไทยไปลาวเยอะล่ะ อันดับ5นะ มีใครตอบได้ไหมว่าทำไมพลเมืองลาวมีกี่ล้านคนครับ6 ล้านใช่ไหม ทำไมเขากินไก่มากมายนักหนาเหรอ มันมีเทคนิค อันนี้ไม่อัดเทปนะข้างหลังได้ยินไหมฮะถ้าไม่อัดเทป ข้างหลังได้ยินไหมฮะ ได้ยินนะ ไม่อัดเทปไปไงเดี๋ยวไม่ดี คนลาวมี6 ล้านคน มันซื้อไก่มากมายนักหนา นะเพราะนั้นไก่ไทยก็ไปสวมสัญชาติลาวเข้าจีน เข้าเวียดนาม ออกจากห้องนี้ไปผมก็อยากผมไม่ได้พูดนะ เหตุผลเพราะว่าอย่างนี้ จีนมีนโยบายว่าที่เรื่องเศรษฐกิจระหว่างประเทศแล้วนะจีนมีนโยบายว่า ถ้า สินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านจีนเข้าที่มีพื้นที่ติดกับจีนและเข้าประเทศจีนเขาจะลดอากรนำเข้าให้ 50% ดังนั้น ไก่ไทย จึงใช้ชื่อลาวเข้า จีน และเข้าจีนที่หนานหนิง ถ้าไปตามเส้นทาง ของ R12 เข้านครพนมไปเข้าท่าแขกฝั่งโน้นแล้วก็ตุ๊ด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 กระทั่งทะลุเวียดนามและเข้าหนานหนิงเพราะนั้นถ้าไปดูตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกไก่ที่หนานหนิงจะมีเยอะแยะหมดถ้าถามว่าลาวกินไก่อะไรมากมายนักหนา นะเทคนิคการค้าระหว่างประเทศ ถ้าเอาจากห้องนี้ไปผมบอกผมไม่ได้พูดนะครับ นะอันนี้คือถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้นะครับเราก็จะได้เปรียบชาวบ้านคนเขา นะดังนั้นจึงมีสินค้าไทยหลายอย่างที่ไปสวมฉลกพม่าเข้าจีน เพราะอะไรสินค้าที่เข้าจากพม่าจีนลด 50% อากรนำเข้า นะเพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจถ้าเรามีการส่งออกไก่เยอะไปที่ลาว